สวัสดีครับชาวไทยก็ทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับ พักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้บอลใหญ่ๆเริ่มกลับมาแข่งแล้วนะฮะแต่ว่าคู่แรกเราไปดูที่เจลีกคัพเพลย์ออฟเลกแรกกันก่อนในเวลาห้าโมงตรงนะฮะไปดูโชนันเบลมาเล่ครับทีมอันดับสิบหกในลีกสูงสุดในเจเจวันนะฮะวันนี้จะเจอทางจูบิโลอิวตะทีมอันดับหกจาก เจ ทู ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นโชนันเบลมาเล่เอาชนะ ห้าศูนย์ เลยนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับโชนันเบลมาเล่ไม่ค่อยดีนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเสมอทางฟาเจียโนโอกายาม่ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางจูบิโลอิวตะชนะสองเสมอสามนะครับเกมล่าสุดก็เสมอทางโอริมะอาริยามานะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้โชนันเบลมาเล่ตรงกลางมีมาสกิอิเกดะนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอากิโตะซูซูกิครับส่วนทางจูบิโลอิวตะตรงกลางมีริฮิยะอุเอฮาระนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเรียวกะซาโตะครับก็ต้องบอกว่า โชนันเบลมาเล่ทีมท้ายตารางเจลีกแผ่วต่ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ชนะใครมาสองเกมติดๆแล้วก็ช่วงหลังๆผลงานต้องบอกว่าไม่ดีเลยครับแต่ว่าฟอร์มในบ้านพอใช้ได้นะในรายการนี้ครับต้องมาเจอกับทาง จูบิโลอิวตะที่มาแบบต่ำกว่าหนึ่งดิวิชั่นแต่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากนะครับไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติด แต่ถ้ามาด้วยมาตรฐานแบบนี้น่าจะมาสู้ได้แบบไม่เป็นรองนะครับคู่นี้ผมมองว่าจูบิโลอิวตะอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับเบื้องต้นผมมองว่าคู่นี้จะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปดูบอลกระชับมิตรกันในบ้านเราเนี่ยฮะที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยนะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะฮะไปดูไทยครับวันนี้จะเล่นบอลกระชับมิตรเจอกับทางอินเดียโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอินเดียชนะ หนึ่งศูนย์ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับไทยดูดีกว่านะครับชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะศรีลังกามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางอินเดียเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็เสมอทางบังคลาเทศมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะไทยวันนี้เกมรุกจะมีพวกเจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญาอะไรพวกเนี้ยน่าจะลงกันครบนะครับส่วนทางอินเดียจะมีทางสุนิลเชตรีตรงกลางครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางลันลันซูลา ชางตรีนะฮะก็ต้องบอกว่าไทยอิชิทำทีมมีทรงขึ้นมาเยอะเลยนะครับปัญหามีแค่อย่างเดียวเลยคือการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายซึ่งต้องมาดูว่าเขาจะแก้ไขไปได้ถึงไหนแล้วแต่ว่าวันนี้เขาได้เปรียบคือเล่นในบ้านนะส่วนทางอินเดียครับ มาเจองานยากแน่นอนขนาดสื่อในอินเดียยังบอกเลยว่าเจอไทยเนี่ยของงานหยาบแน่นอนนะเพราะว่า ไทยเนี่ยแตกต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างจะเยอะนะในยุคของอิชินะครับเป็นทีมที่แล้วก็เป็นทีมที่รวนตลอดเวลาเจอบอลเร็วๆแบบไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมมองว่าไทยเล่นในบ้านด้วยเสียงเชียร์ของแฟนๆเนี่ยน่าส่งกำลังใจให้ได้ดีๆผมมองว่าไทยจะทำได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะอินเดียหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่สุดท้ายเป็นบอลใหญ่เลยนะฮะเป็นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับในเวลาตีสองครับไปดูเยอรมันครับวันนี้จะเล่นในอาริอันส์อารีนานะครับเจอทางโปรตุเกส โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเยอรมันชนะ สี่สอง นะครับไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเยอรมันเนี่ยชนะ สาม เสมอ สอง ครับเกมล่าสุดเสมอทางอิตาลีมา สามสาม นะครับรอบที่แล้วแล้วก็เข้ามาถึงรอบนี้จนได้ครับส่วนทางโปรตุเกสชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับเกมล่าสุดก็ชนะเดนมาร์กมาสุดมันเหมือนกันครับสามประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเยอรมันคนนี้ต้องลงครับกำลังเนื้อหอมเหลือเกินไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแต่ว่ามีข่าวว่าจะไปลิเวอร์พูลนะครับฟลอเรียนเวสนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดนิสอุนดาฟครับส่วนทางโปรตุเกสตรงกลางมีชอนเนเวสครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมครับก็ต้องบอกว่าเยอรมันรายการนี้ผลงานค่อนข้างดีนะครับระบบของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มจะเข้าที่เข้าทางขึ้นเรื่อยๆนะแล้วนี่เล่นในบ้านด้วยครับต้องเจอโปรตุเกสที่มาตรฐานสูงอยู่แล้วครับแต่ว่าพวกเขาช่วงหลังๆเจอเยอรมันเหมือนแพ้ทางพอสมควรนะฮะชอบแพ้แปลกๆเพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่างที่บอกครับเยอรมันเล่นในบ้านไม่อยากเสียหน้าไม่อยากจะพลาดแน่นอนผมมองว่าเยอรมันจะเปิดบ้านทุบเอาชนะโปรตุเกสได้สองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่เจลีกครับนะครับเพลย์ออฟนะฮะเลกแรกชนันเวเมเล่ครับจะทำได้แค่เสมอทางยูโรอิวตะ หนึ่งหนึ่ง นะครับกระชับมิตรคู่ที่สองครับไทยครับจะเปิดบ้านเอาชนะอินเดีย หนึ่งศูนย์ และคู่สุดท้ายครับยูฟ่าเนชั่นส์ลีกรอบรองนะครับเยอรมันครับจะเปิดบ้านทุบเอาชนะโปรตุเกสสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ